สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณดิวแสนส้นคนสวยกันอีกแล้ว วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ คุณจิวจะพานักเรียนมาเล่นเกม เติมตัวการันต์กติกาของเราก็คือให้นักเรียนนะคะเลือกตัวการันต์ลงมาเติมในคำศัพท์ที่ครูกำหนดให้ ซึ่งคุณครูมีเวลาให้ทั้งหมด สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
เกมเติมตัวการันต์ ซื่อสัตย์ สัตว์น้ำ โจทก์เลข โจทก์จำเลย คำศัพท์ โทรศัพท์ สัมพันธ์ เผ่าพันธุ์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ รถยนต์ รถเมล์ วันศุกร์ วันเสาร์ เวทมนต์ พระองค์ ประสงค์ ชอล์กสีขาว ชมคอนเสิร์ต
เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากเล่นเกมเติมตัวการันต์ไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนตอบถูกกันทุกข้อหรือเปล่าเอ่ย หลังจากเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำคำศัพท์มาเขียนลงในสมุดภาษาไทยได้เลยค่ะ อย่าลืมฝึกอ่านและทบทวนคำศัพท์อยู่เสมอนะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ